ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองค่ะ ข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราตามไปชมกันเลยค่ะ
พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขารัตนรังสรรค์ ใกล้ศาลากลางจังหวัดระนอง ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ความสำคัญพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง เป็นพระราชวังที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมจังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์สามพระองค์ ได้แก่ รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระนอง พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง เป็นพระราชวังเรือนไม้ที่จัดจำลองขึ้นใหม่ โดยทำด้วยไม้สักและไม้ตะเคียนทอง สิ่งที่จัดแสดงภายในพระราชวังได้แก่ ห้องบรรทมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชั้นสาม ห้องพระราชินีชั้นสอง อาคารทรงแปดเหลี่ยม อาคารท้องพระโรง สะพานเชื่อมอาคารที่ประทับทรงงาน กับอาคารแปดเหลี่ยม การจัดแสดงภาพเก่าในอดีต และข้าวของเครื่องใช้ที่สำคัญของรัชกาลที่ห้า